สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับพบกับผมครับ ทิศพันธ์ครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับคุณผู้ชม วันนี้มาตามตัวเลขที่ต้นค้อล้มลุกนะครับเมื่อก่อนนะครับตรงนี้นะให้เลขแม่นมากนะครับคุณผู้ชมนะครับแต่ช่วงนี้ก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับวันนี้ได้ผ่านมาก็เลยมาถ่ายทำตัวเลข มาขอตัวเลขมาฝากแฟนๆช่องนะครับ เดี๋ยวเราได้จุดธูปเสียงทายไว้แล้วนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันแล้วก็เลขในขันน้ำมนต์ด้วยนะครับว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับ งวดนี้นะครับเราติดตามไปดูด้วยกันเลยนะครับ พร้อมกับบรรยากาศ ครับนี่คุณผู้ชมนะครับตัวนี้ต้นยางล้มลุกก็มีหลังคานะครับ ก็ เขาเรียกว่า มีหลังคา คลุมนะครับเป็น หลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ บังแดดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นยางล้มลุกเนี่ยเป็นต้นยางที่ตัด นะครับตัดแล้ว อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาเองนะครับอย่างที่เห็นอย่างที่ปรากฏอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ให้โชคให้ลาภตั้งแต่ หลายหลายต่อหลายงวดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะครับตรงนี้ก็เป็น สถานที่ที่เราน่า ติดตามอยู่เป็นสถานที่หนึ่งนั่นกันนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับก่อนจะไปดูตัวเลขนะครับไปชมตัวเลข กันนะครับ ก็ จะมีพวงมาลัยมี ผ้าผูกเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวให้แฟนๆดูบริเวณโดยรอบนะครับ อยู่ที่ ครับที่บ้านห้วยบงนะครับบ้านห้วยบงตำบลศรีบุญ อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับคุณผู้ชมครับ เราเดินมาทางไกลนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็จะมีนี่แหละครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ครับเรามาดูธูปเสียงทายนะครับที่จุดไว้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ธูปเสียงทายที่จุดไว้นะครับที่จุด นี่นะครับ250นะครับคุณผู้ชม250เด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ ธูปเสียงทายที่จุดไว้ได้ที่นี่นะครับโอ้ยลมแรงมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ลมนะครับลมและเสียง ดังนะครับแต่เป็นกลางคืนน่า ขนลุกเหมือนกันนะครับน่ากลัวเหมือนกันนะครับถ้ากลางคืนนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูเด้อคุณผู้ชมนะครับหรือจดไว้ดูนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับ เป็นแนวทางในการที่จะ ไปดูตัวเลขกันนะครับเป็นแนวทางในการนำเสนอนะครับแอดได้ตามให้แล้วนะครับที่ ต้นค้อล้มลุกนะครับต้นค้อล้มลุกที่นี่นะครับ บ้านห้วยบงนะครับ อำเภอ ศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูมาไกลนะครับ วันนี้มาไกลมากนะครับ แล้วก็จะ ไปทาง ร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะไปต้องจะ ไปทางร้อยเอ็ดนะครับ ขับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะชัดๆนะครับ นี่นะครับ ธูปเสียงทายนะครับคุณผู้ชมครับ250นะครับ250ครับแล้วเราจะไปดูที่ขันน้ำมนต์นะครับคุณผู้ชมว่าจะได้เป็นตัวไหนเด้อในขันน้ำมนต์นะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ แคปหน้าจอไว้ดูเด้อคุณผู้ชมในขันน้ำมนต์นะครับ5ชัดมากเลยนะครับ511หรือ521อ๋อนี่เนาะ ครับดูดีๆดูชัดๆนะครับคุณผู้ชมดูชัดๆนะฮะ5เลข1หรือเปล่าเนาะ511หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ คุณผู้ชมดูชัดๆเด้อครับนะครับ ดูชัดๆให้นะครับ และด้านนี้ก็ให้ดูชัดๆนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นตัวไหนดูนะครับดูเอานะครับ ถ่ายให้ดูแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับดูเอานะครับเป็นตัวไหนเด้อนะครับดูเอานะ แอดมาตรงนี้ก็511หรือ5521หรือเปล่าเนาะนี่เนาะตัวเลขนะครับดูชัดๆเลยนะคุณผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวแอดลอง หันกลับดูเนี่ย โอ้ยเลข มันเป็นเลข7หรือเปล่าทางนี้นะครับเดี๋ยวหันดูหน่อยหันนั้น สาธุเด้อปู่ ให้ลูกหลานตัวไหนก็ให้เรียงกันอยู่ตรงนั้นนะครับ7นะครับ775นะครับคุณผู้ชมนะครับ775เด้อนะครับ775นะครับ นะครับต้นยางล้มลุกนะครับ ต้นโคล้มลุกขออภัยด้วยครับต้นค้อล้มลุกเลยคุณผู้ชม นะครับ ถ้าเรียงนี่ก็เป็น775นะครับ ดูให้ดีครับดูให้ดีครับคุณผู้ชมนะ เราไม่ต้องจับเรียงนะให้เรียงเองนะครับคุณผู้ชมเนาะ ลองหมุนดูนะ เมื่อกี้นี้เห็นมันก็จับเรียงนะครับแอดอยากจะ หมุนไปให้ ถ้าท่านให้ก็จะให้แบบท่านเรียงให้เองนะ ครับ เดี๋ยวมองดูชัดๆนะครับคุณผู้ชม หรือว่าเลขตัวหนึ่งไม่ออกได้ออกแค่2ตัวบ่นะครับเดี๋ยว ยังไงก็ขอดูก่อน เร็วเยอะๆเลยฮะ สาธุในขันน้ำมนต์เด้อลูกหลานขอหมุน ดูตัวเลขให้ชัดๆหน่อยครับ นี่มาละ75นะครับ75ตามกันเลยนะ75ขอดูที่นี่ก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับ ในขันน้ำมนต์ เป็นตัวไหนเนาะเนาะดูไม่ออกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับดูไม่ออก แล้วแต่คุณผู้ชมเห็นเด้อเห็นยังไงก็คอมเมนต์อย่างนั้นเด้อครับ ช่วยดูแอดหน่อยครับ ครับเดี๋ยวเรามาเน้นดู ที่ขันน้ำมนต์ใหญ่ดีกว่าครับคุณผู้ชม นะครับ ดูในขันน้ำมนต์ใหญ่ดีกว่านะครับเพื่อจะตัวเลข ก็จะมีนี่แหละครับที่เห็นนะครับนี่ก็เลข5ชัดมากเลข5ตีไปเป็นอื่นไม่ได้เลข5แต่ว่าเลข1หรือเลข2เนี่ยจะคล้ายกันนะครับเลข7เนี่ยก็ใช่นะครับ ครับ ขอหมุนให้ ตัวเลขเรียงหน่อยครับ ครับยังไงก็ตามเด้อคุณผู้ชมนะครับแอดได้ติดตามให้เลยเด้อนะครับ เลขนะครับ ต้นค้อล้มลุกนะครับ แอดได้ตามให้แล้วครับคุณผู้ชมครับ ตามให้แล้วครับตัวเลขนะครับก็ บ้านห้วยบงนะครับตำบลอำเภอศรีบุญเรืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อครับคุณผู้ชมนะครับ งวดนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทาง นะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อครับคุณผู้ชมนะครับแอดก็ได้ติดตามให้นะครับคุณผู้ชมนะครับทุกที่ที่แอดไปนะครับก็เป็นแนวทาง ทุกที่นะครับเป็นแนวทางทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางอยากให้คลิป แล้วก็ถ่ายทำบรรยากาศที่เหมือนกับคุณผู้ชมได้มานะครับบรรยากาศสดๆแล้วก็บรรยากาศที่ แบบ เหมือนกับคุณผู้ชมมานะครับแค่ดูผ่านช่อง YouTube แล้วก็เหมือนกับเราได้มานะครับแอดจะพยายามถ่ายทำแบบให้ชัดนะครับ นะให้เห็นด้วย กันนะครับนะให้เห็นด้วยกันเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับแอดได้มาแล้วที่นี่นะครับ ที่ ต้นค้อล้มลุกนะครับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ย ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับ โอ้จะมีสัญลักษณ์ไก่ด้วยเนาะ ชอบมากสัญลักษณ์ไก่มนุษย์ผู้สวงนะครับคุณผู้ชม นะ มีคนโชคดีนะครับนำมาถวายนะครับ ไปที่ไหนก็เจอตัวเลข5เยอะมากเลยนะครับเห็นเลข5อีก ครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเลยครับคุณผู้ชมนะให้กำลังใจกันด้วยเด้อคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวแอดขอยุติการ ทำคลิป นะครับ คลิปนี้ก็ได้ตัวเลขแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนะครับขอให้รวยๆนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม